ผม มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่ลานหินนอลานหินนอเนี่ยอยู่ มีอายุราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบล้านถึงสองร้อยสามสิบล้านปี ลานหินนอเนี่ยเป็นหนึ่งในห้าแลนด์มาร์คที่สำคัญของ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ซึ่งมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับก็ตามผมไปเบิงไปชมคลิปกันต่อไปเบิงลานนอ ลานหินนอจะมีความสวยงามขนาดไหน อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิมหลากหลายความบันเทิงหลากหลายที่เที่ยวในเพชรบูรณ์ ACHILL Channel สวีดัสสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิมมื้อนี้มาในภาษาลมภาษาถิ่นเพชรบูรณ์นะครับมื้อนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่ลานหินนอ ลานหินนอเนี่ยเป็นหนึ่งในห้าแลนด์มาร์คที่สำคัญของอุทยานแห่งชาติ ป่าหินงาม ลานหินนอเนี่ยมีอายุราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสามสิบล้านปี ก็ตามผมไปเบิ่งเลยนะครับว่าลานหินนอเนี่ยจะมีความสวยความสำคัญยังไงบ้างตามผมไปเบิ่งไปชมกันเลยครับ ACHILL Channel ไปเบิ่งไปชมกันครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี สวัสดีครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนตอนนี้ผมก็ได้พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่ ลานหินนอ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทรายทองเป็นหนึ่งในห้าแลนด์มาร์คที่สำคัญของอุทยานแห่งชาติทรายทอง เราก็มาไล่กันนะครับว่า แลนด์มาร์คห้าแลนด์มาร์คของอุทยานแห่งชาติ ทรายทองเนี่ยมีอย่างแด หนึ่ง ที่ผมพาพี่น้องไปมาแล้วก็คือ ผาสุดแผ่นดินนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี สอง เส้นทางศึกษาธรรมชาติผา กอรักนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี สาม ทุ่งดอกกระเจียว ที่นี่ที่ที่สี่คือ ลานหินนอนะครับลานหินนอเนี่ย มีอายุราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบปีถึงสองร้อยสามสิบล้านปีนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ลานหินนอเนี่ยเป็นลักษณะเป็นหินกว้างนะครับ เป็นพวกหินกลุ่ม ปราสาทนะครับพี่น้องหินทราย นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินเล่น ลานหินนอนะครับพี่น้อง ลานหินนอเนี่ยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ ป่าหินงามอุทยานแห่งชาติป่าหินงามเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่อุทยานแห่งชาติที่อยู่ในจังหวัดชัยภูมินะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มื้อนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง ที่ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่ ลานหินนอลานหินนอเนี่ยเป็นลานหิน ยุคดึกดำบรรพ์นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เมื่อก่อนเป็นหินแทงไง นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี แต่เกิดการชะล้างของ การกัดของ เกิดการชะล้างการกัดของ ฝนนะครับก็ทำให้เกิดเป็น รอยแบงรอยแยกต่างๆ เป็นขึ้นเป็นแท่งเป็นแท่ง อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับ เป็นซาก ดึกดำบรรพ์นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เนี่ยที่เนี่ยเป็นลานสวยงาม เป็นหินสวยงามนะครับพี่น้อง ลานสวยงามเนี่ยก็จะมี อยู่สองลานนำกันนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี นี่คือลานหินนอนะครับ เป็นลานน้อยๆบกว้างมากนะครับพี่น้อง แต่เป็นแท่งหิน ที่สวยงามนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินบึงไปเรื่อยรอบๆไปเรื่อยนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เนี่ยผมมาอุทยานแห่งชาติ ป่าหินงามเนี่ยผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเบิงลานหินนอเกือบทุกครั้งนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่สามที่ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวลานหินนอนะครับพี่น้องมาเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติป่าหินงามของจังหวัดชัยภูมินะครับ เราก็เดินเล่นเดินเบิงหิน ของอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม เป็นลานเล็กๆบ่ใหญ่มากนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เราก็จะเดินเล่นประมาณ พาพี่น้องเดินเล่นประมาณสองสามรอบ เบิ่งความสวยงามเบิ่ง ความน่ารู้ความมหัศจรรย์ ของหิน ที่เกิดเป็นรูปต่างๆ ที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติ ป่าหินงามนะครับ ตรงนี้ เขาเอิ้น ลานหินนอ ลานหินนอเนี่ยมีอายุราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสามสิบล้านปีนะครับ พี่น้องเข้าสันนิษฐานว่าอยู่ใน ยุค หินปราสาท หินต่างๆนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ซึ่งมีความสวยงาม บ่เหมือนที่อื่น เป็นหิน เมื่อก่อนน่ะเขาสันนิษฐานว่าเป็นหินแท่ง เต็มนะครับเป็นหินตรงนี้เป็นลานหินทั้งแผ่น ต่อมาก็ได้เกิดการกัดเซาะของน้ำเกิดเป็นรูปต่างๆนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เป็นลานกลุ่มหินทราย ผม มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่ลานหินนอ ลานหินนอเนี่ยอยู่ มีอายุราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบล้านถึงสองร้อยสามสิบล้านปี ลานหินนอเนี่ยเป็นหนึ่งในห้าแลนด์มาร์คที่สำคัญของ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ซึ่งมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับก็ตามผมไปเบิงไปชมคลิปกันต่อไปเบิงลานนอ ลานหินนอจะมีความสวยงามขนาดไหน ตอนเนี้ย ผมก็ยังเดินบรอบลานหินนอนะครับพี่น้องเก็บรายละเอียด ความสวยงามไปฝากพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เบิ่งว่าลานหินนอเนี่ยมันมีความสวยงามขนาดไหน มีคุณความมหัศจรรย์ขนาดไหนนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี อย่างที่ผมบอกมาแล้วว่าลานหินนอเนี่ยเป็นหนึ่งใน แลนด์มาร์คที่สำคัญของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ใครอยากเบิ่งหินสวยๆงามๆก็เชิญชวนมาชมได้ที่ลานที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ มีซ่องลานนำกันคือลานหินนอ กับ ลานหินงามนะครับ นี่คือลานหินนอ ก็มีนักท่องเที่ยวประชาชนแวะกันมาเที่ยวมาชมกันเรื่อยนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี
แล้วลูกขยายลูก มันหนึ่งศูนย์จุดหก
ก็เป็นรูปต่างๆนะครับ ออกจากที่นี่แล้วผมก็น่าจะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไปเที่ยวที่ ลานหินงามเป็นที่สุดท้ายจุดสุดท้ายของอุทยานแห่งชาติ ของคลิปผมวันนี้นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เฮาก็ไปเบิ้ง ไปลานหิน ลาน ป่าหินงามก็ไปเบิ้งถ้วยฟีฟ่าเวิลด์คัพนะครับ หินแม่หินถ้ำมองหินเรดาร์หินแม่ไก่ หินหมอห้ำตังนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี และยังมีกลุ่มหินบริวารอีกมากมายนะครับ ที่ให้เฮาเบิ้ง ช่วงนี้ก็มาช่วงท้ายๆคลิป ของเฮาแล้วนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ท้ายๆคลิปลานหินนอ ผมก็พาพี่น้อง มาเบิงลานหินนอ เบิงความมหัศจรรย์ของหินโบราณนะครับ พี่น้องที่มีอายุละ อายุตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบล้านปีนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี แล้วก็ยังมี กล้วยไม้ป่าขึ้นเกาะตามหินนะครับ หรือ ปรสิตนะครับ เป็นพืช ชนิดแรกๆที่หนีจากน้ำมาอยู่บนบกนะครับ หรือเขาเอิ้นพืชอาศัยอาศัยเขาเกิดอาศัยเขากิน อาศัยเขาเติบโตนะครับ พี่น้องหรือกล้วยไม้ จะเกาะอยู่ตามหิน โขดหินต่างๆที่ขึ้นอยู่ทั่วอุทยานแห่งชาติ ป่าหินงามนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่เนี้ย ของ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามเนี่ย ข้างล่างลงไปลึกๆก็จะเป็นหินทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ปกคลุมด้วยหน้าดินเล็กน้อย แล้วก็ ปกคลุมด้วยหญ้า นะครับ แล้วก็จะมีต้นไม้ขึ้น จะเป็นพวกต้นไม้ต้นจิกต้นหางต้นจิกต้นหลัง ต้น กอ กอหักกออย่างพวกนี้นะครับส่วนมาก คลิปนี้ผมก็บ่มีอะไรมากผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่ลานหินนอ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของอุทยานแห่งชาติ ทรายทองเป็นหนึ่งในห้าแลนด์มาร์คที่สำคัญของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี คลิปนี้ผมก็บ่มีอะไรมากก็มีแค่นี้ก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเบิ่งลานหินนอที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติป่าหินงามอุทยานแห่งชาติป่าหินงามเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่อุทยานแห่งชาติที่อยู่ในจังหวัด ชัยภูมินะครับอุทยานแห่งชาติก็มีอุทยานแห่งชาติ ทรายทองอุทยานแห่งชาติภูแลนคาอุทยานแห่งชาติตากโตนและอุทยานแห่งชาติป่าหินงามแห่งที่แห่งนี้ที่ผมยืนอยู่คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ เอชิวครับ ผมเอชิว Channel นะครับคลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่ อุทยานแห่งชาติ ป่าหินงาม มาเที่ยวที่ลานหินนอ ลานหินนอเนี่ยเป็นหนึ่งในห้าแลนด์มาร์คจุดที่เที่ยวจุดที่สำคัญของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับอุทยานแห่งชาติป่าหินงามเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่อุทยานของจังหวัดชัยภูมินะครับ ลานหินนอเนี่ยมีความสวยงามพระรามแปด มีความสำคัญต่ออุทยานแห่งชาติป่าหินงามอย่างมาก ก็ว่ากันไปเอชิว Channel ครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิงพี่น้องชมกันดีนะครับถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหนไปกิน ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ bye bye เอชิว Channel ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อเอชิว Channel ครับ